เรียนรู้ที่จะอดทน เมื่อไม่ได้ดั่งใจ เขาจะเงียบแล้วขอพรจากอัลลอฮ์ให้ทรงนำทาง นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า เก่งอย่างเดียวไม่พอทำบุญอย่างเดียวไม่พอ เราต้องมีหัวใจที่อ่อนโยน อับดุลสอนให้เรารู้ว่าการควบคุมตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคุ้มค่าที่จะพยายาม จงโกรธได้ แต่อย่าทำร้ายใคร วลีเด็ดที่เราอยากให้ทุกคนจำขึ้นใจ แล้วคุณล่ะ พร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกด Like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นิทานสนุกๆ ที่ช่วยขัดเกลาจิตใจของเราให้งดงามยิ่งขึ้น